ใครที่เป็นแฟนคลับของรถ CLS อยู่นะคะ วันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าลูกไม้จัดมาให้ถึง 2 คันนะคะ กับรุ่นคลาสสิกค่ะ CLS 250D และ CLS 250D รุ่น Facelift นะคะ 2 คันนี้เนี่ยมีความสวยแล้วก็ความพิเศษที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ กับคันแรกของเราเลยค่ะ กับ CLS 250 CDI ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นก่อน Facelift นะคะ ปี 2012 แต่จะบอกว่าเลขไมล์นะน้อยมาก ๆ เพียง 43,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ด้วยรุ่นนี้นะคะ CLS เนี่ยจะเป็นรถที่แบบเขาเรียกกันว่าเป็น 4 door coupe นะคะ เพราะว่าดีไซน์ด้านหลังเนี่ย slope ลงถึงจะเป็น 4 ประตูเนี่ย แต่ว่าแบบมีความคลาสสิก แล้วก็สปอร์ต แล้วก็ทันสมัยนะคะ คันนี้ชุดแต่งรอบคันเนี่ยมาเป็นแบบ AMG Package เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะสำหรับไฟเนี่ยตัวนี้นะคะถึงแม้จะเป็นรถปี 12 นะคะ แต่ว่าได้เป็น LED Intelligent Light System นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ ก็จะมาติดรุ่นเลยเป็นแบบนี้ค่ะ คันนี้เสริมหล่อกระจังหน้ามาให้เป็นแบบดาวกระจกนะคะ จะทำให้รถดูสวยขึ้นอีกด้วยค่ะ ล้อแม็กก็จะได้เป็นแม็ก AMG เลยนะคะ ขนาด 19 นิ้วลาย 5 Spoke อีกด้วยค่ะ คันนี้เนี่ยได้สี Diamond White มาอีกด้วยนะคะ เป็นสีขาวมุกค่ะ ดูแบบสวยแล้วก็ผู้ดีมากๆค่ะ ด้านบนเนี่ยมี Sunroof มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของจุดเด่นของรถพวก CLS แล้วก็ CLA นะคะ ก็จะคือเหมือนกันค่ะ เป็นแบบ frameless ค่ะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยค่ะคลาสสิกมากๆนะคะ ดูโฉบเฉี่ยว ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับชื่อรุ่นของเขานะคะ ตัว CLS ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ CDI ค่ะ บ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นดีเซลล้วนเลย ไม่มีไฮบริดนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะยังมีกล้องหลังมาให้อีกด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าด้านหลังของรถค่ะจะเป็นดีไซน์ที่ slope ลง แต่ว่าที่เก็บของของเขาเนี่ยก็ยังเยอะอยู่มากๆค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะยังมียางอะไหล่มาให้อีกด้วยค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบแบบไปตลาดนะคะ เนี่ยสามารถแบบแขวนถุงไว้ได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,200 ซีซีนะคะที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 204 แรงม้าเลยนะคะ top speed รุ่นนี้ทำได้เยอะมากๆนะคะถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยแล้วก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะได้ถึงประมาณ 16 โลลิตรเลยนะคะรถดีเซลนะคะเป็นรถที่ทนทานนะคะใช้งานได้แบบยาวๆไม่ต้องกังวลไม่จุกจิกนะคะที่สำคัญนะคะตอนนี้น้ำมันเนี่ยถูกกว่ารถเบนซินอีกด้วยค่ะ จะบอกว่าด้านในนะคะหรูหรามากๆด้วยสีของเบาะค่ะที่เป็นแบบสีเบจออกเข้มๆนิดนึงนะคะคือมันดูแบบเป็นรถสปอร์ตที่แบบมีความหรูหราค่ะแล้วก็คันนี้ option ค่อนข้างให้มาเยอะเลยค่ะมีเบาะร้อนเบาะอุ่นมาให้อีกด้วยด้านหลังก็มีม่านหลังมาให้ด้วยอำนวยความสะดวกสบายของผู้นั่งด้านหลังนะคะคันนี้แอร์นะคะแยกอิสระซ้ายขวาอีกด้วยโหมดการขับขี่เนี่ยก็ปรับไปถึง3โหมดเลยนะคะเป็น Eco Sport แล้วก็โหมด Manual อีกด้วยค่ะสำหรับคอนโซลตรงกลางนะคะหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ Command Online นะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยมีตัวนาฬิกาค่ะที่เป็นแบบ signature ของรถเบนซ์มาให้อีกด้วยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นนะคะของรถรุ่น CLS ค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นในปี 12 หรือว่าในปีปัจจุบันนะคะด้านบนค่ะตรงที่ปิดเนี่ยตรงนี้ค่ะวัสดุของเขาเนี่ยจะทำมาจากผ้าตัวเดียวกับที่บุรถเลยนะคะซึ่งค่อนข้างหนามากแล้วก็จะกันร้อนได้ดีมากค่ะกว่ารถรุ่นอื่นๆอีกด้วยค่ะที่นั่งด้านหลังนะคะต้องบอกเลยว่าเหมาะกับการแบบให้คนขับด้านหน้าแล้วก็คุณนายนั่งด้านหลังเลยเพราะว่าด้านหลังเนี่ย private มากๆนะคะเขาจัดมาให้สำหรับนั่ง2ที่นั่งเท่านั้นนะคะคันนี้ค่ะให้ที่เก็บของมาค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้1แก้วค่ะแล้วก็ตรงนี้มีที่เก็บของมาให้อีกด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะตรงนี้เนี่ยเอาลงมาได้อีกด้วย เราก็สามารถเปิด มาวางแก้วน้ำเพิ่มได้อีกนะคะรถคันนี้นะคะอีกหนึ่ง option ที่ให้มาก็คือได้เครื่องเสียงแบบ Harman Kardon มาด้วยซึ่งแบบในสมัยนั้นเนี่ย Harman Kardon เนี่ยเทียบเท่ากับแบบ Burmester ในสมัยนี้เลยก็คือแบบเป็นตัวท็อปเลยนะคะกับ CLS 250D AMG คันนี้นะคะเป็นรถปี 2012 ค่ะแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยน้อยสุดๆเลยนะเพียง 43,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะราคาพิเศษที่ BENZ K ตั้งไว้นะคะเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะคันนี้นะคะตอนออกห้างเนี่ยกว่า 5 ล้านบาทเลยนะคะตอนนี้ราคาแบบว่าล้านกว่าเนี่ยคุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถ CLS สุดหรูคันนี้ได้แล้วนะคะ มาต่อกับคันที่ 2 กันเลยค่ะ คันนี้ก็จะเป็น CLS 250D AMG นะคะ ที่เป็นรุ่น Facelift แล้วค่ะ ในส่วนของ Facelift แล้วมีอะไรต่างบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยก็จะได้เป็น AMG Body Styling มานะคะ ในส่วนของดีไซน์เนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยจากรุ่นก่อน Facelift นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์กระจังหน้า ก็จะมาพร้อมกับแบบ Diamond Grille นะคะ คันนี้แต่งกระจังหน้าตรงนี้มานิดนึงค่ะ ให้เป็นสีดำสลับกับสีโครเมียมค่ะ ให้มันดูสปอร์ตขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นดาวทึบเนี่ยตรงนี้ก็แต่งมาเพิ่มค่ะ คันนี้ด้านล่างเนี่ยสำหรับตัวสเกิร์ตค่ะ ก็ยังแต่งให้เป็นสีดำมาอีกพอตัดกับสีขาว แล้วมันก็จะดูสปอร์ตขึ้นค่ะสำหรับไฟหน้านะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย CLS เนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยที่นำเทคโนโลยีนะคะ ไฟหน้า multi-beam เข้ามาเลยนะคะที่เป็นแบบตัวในสมัยนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลย multi-beam ค่ะล้อแม็กก็จะเป็นแบบ AMG ค่ะ เป็นลายที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนะคะ ขนาด 19 นิ้วเลยค่ะ สีของรถนะคะ เป็นขาวมุก Diamond White อีกด้วยค่ะ ถ้าตอนออกห้างเนี่ยเราต้องเพิ่มเงินนะคะ ตัวขาวมุกเนี่ยแล้วก็กล้องค่ะให้มาแบบ 360 องศาเลยรอบคันนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง คันนี้นะคะมี Keyless Go มาแล้วค่ะ เปิดปิดประตูรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยสะดวกสบายมากๆค่ะ ด้านบนมี Sunroof มาให้อีกด้วย แล้วก็กระจกค่ะเป็นแบบ frameless นะคะสปอร์ตแล้วก็สวยหรูหรามากๆค่ะ ด้านหลังมาพร้อมกับดีไซน์ไฟท้ายค่ะ ที่เป็นทรงใบไม้นะคะ ยาวไปถึงด้านข้างเลย แล้วก็เป็นต้นแบบของตัว CLA ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับปลายท่อคู่แบบโครเมียมเลยนะคะ ซ้ายขวาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยก็ยังมียางอะไหล่มาให้อยู่อีกด้วยนะคะ แล้วก็ความแตกต่างอีกนะคะ อีกหนึ่งอย่างคือคันนี้นะคะ ให้ฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วด้วยนะคะ ถ้าเรากดปุ่มนี้เนี่ยก็จะปิดฝาท้ายไฟฟ้าปกติ แต่ว่าถ้าเรากดปุ่มขวาเนี่ยก็จะปิดพร้อมกับล็อกรถไปอีกด้วยค่ะ สำหรับจุดรอบคันตรงนี้นะคะ ก็จะคือเซ็นเซอร์ค่ะ คันนี้ให้เซ็นเซอร์มาเลยรอบคันหน้าหลังอีกด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยถ้าใครขับรถไม่ถนัดนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศาอีกด้วยค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับรุ่นก่อน facelift เลยค่ะ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 2,200 ซีซีนะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 204 แรงม้าเลยนะคะ top speed เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันเลยนะคะ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยค่ะประมาณ 16 กิโลลิตรนะคะ ขับแบบสบายใจนะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ใครที่ชอบนะคะรถทั้ง 2 คันนี้เนี่ยให้รีบสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ ติดต่อฝ่ายขายมาได้เลยค่ะ ที่นั่งด้านในค่อนข้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวเบาะนะคะ เป็นตัวแบบมันไม่ใช่ bucket seat นะคะ มันสามารถโอบรับลำตัวของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเต็มตัวอีกด้วยนะคะสำหรับในส่วนของหน้าจอเนี่ย อันนี้คืออีกหนึ่งความแตกต่างเลยค่ะ ของรุ่นที่เป็น Facelift แล้วนะคะ สังเกตว่าหน้าจอเนี่ยจะมีลักษณะใหญ่ขึ้น แล้วก็ไม่ได้เป็นหน้าจอที่ฝังลงไปกับตัวรถแล้วค่ะ มีลักษณะแยกขึ้นมานะคะ เป็นจอดิจิตอลอีกด้วยนะคะ คันนี้มี Ambient Light มาให้อีกหนึ่งสีอีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ มีปุ่ม multifunction แล้วก็มี paddle shift มาให้ค่ะ มี Memory Package มาให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยของผู้นั่งด้านหน้าอีกด้วยนะคะ จดจำตำแหน่งได้ถึง 3 ที่นั่งเลยนะคะสำหรับโหมดการขับขี่เนี่ยก็ปรับได้ 3 โหมดนะคะ จะมี Eco ตัว Sport แล้วก็โหมด Individual อีกด้วยค่ะสำหรับแอร์ค่ะ ก็จะเป็นแบบแยกโซนอิสระซ้ายขวาเลย ด้านหลังเนี่ยก็มีช่องแอร์ให้นะคะ แต่ว่าจะไม่สามารถปรับได้นะคะ คันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็ยังมีม่านหลังมาให้อีกด้วยค่ะ สะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเราไปลองนั่งตรงที่นั่งของผู้นั่งด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ จะให้feeling ที่รู้สึกแบบเหมือนเราเป็นคุณนายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามัน private มากจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครแบบมากัน 5 คนบอกเลยว่าคันนี้นั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่านั่งได้ 4 คนแบบสบายๆ private ค่ะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นที่เก็บของค่ะ แล้วก็เป็นที่เก็บแก้วน้ำให้อีกด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเป็นรถปี 2014 นะคะ เลขไมล์น้อยสุดๆนะคะ เพียง 64,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ของเราตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 2,390,000 บาทค่ะ รถสวยแล้วก็เนียบมากๆนะคะ ลองสังเกตจากเบาะที่นั่งด้านหลังเนี่ยใหม่มากๆ เหมือนแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ทั้ง 2 คันเลยนะคะ รุ่น Facelift แล้วก็ก่อน Facelift เนี่ยให้รีบแวะเข้ามาที่ BENZ NK มาชมได้แล้วค่ะ สองคันนี้เนี่ยเลือกยากจริงๆค่ะ ใครที่ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ให้รีบแวะเข้ามาที่ BENZ NK เลยค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ